ท่านหาญพลมีฉายาว่ามือปราบอะไรครับ
เออ ไม่มีคือฉายานี่นะ ผมจะบอกฮะ เราไปตั้งเองไม่ได้นะ เราไปตั้งเองไม่ได้นะครับ สื่อมวลชนเนี่ยเขาจะตั้งให้เรา นะครับ เหมือนกับ วิสุทธ์ท่านวิสุทธ์วานิชบุตรอะ สื่อมวลชนไปตั้งฉายามือปราบปลาปักกระเป้าแล้วมึงว่าไอ้วิสุทธ์มันอยากจะเป็นมือปราบปลาปักกระเป้าไหม โอ้ยเป็นผมนะผมว่าไอ้เหี้ยกูปวดหัวเลย คือมือปราบปลาปักกระเป้า คือช่วงนั้นเนี่ยมันมี ปลาทะเลเนี่ย ไอ้ชาวประมงเนี่ยก็เอาจับปลาปักกระเป้ามาแล้วก็เอาเนื้อปลาปักกระเป้ามาหลอกขายว่าเป็นเนื้อปลาไง ท่านวิสุทธิ์วานิชัยบุตรเนี่ยสมัยนั้นเป็นอะไรพันเอกมั้งพันตำรวจเอกหรือเป็นพลตรีแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ก็ไปจับปลาปักกระเป้าแล้วแถลงข่าว สื่อมวลชนตั้งเลยมือปราบปลาปักกระเป้ากูแม่งอยากจะปี๊บคุมหัวเหลือเกินเลยตั้งเวลาเขาตั้งเราเนี่ยเรา เราไม่เอาก็ไม่ได้นะเขาเรียกเราเหมือนเขาด่าเราอะนะครับเขาด่าเรา แล้วก็มีท่าน อะไรนะมือปราบน้ำปลา อ่ามือปราบน้ำปลา เดี๋ยวชื่อท่านอะไรก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้อยู่ทางภาคใต้อะตอนหลังท่านโดนลูกน้องร้อยตำรวจโทยิงเสียชีวิตอะ ทางอีสานเนี่ยจะมีน้ำปลาปลอม น้ำปลาเนี่ย จะมีถ้าน้ำปลาแท้เอาปลา มาหมักเข้าไว้อะไรไว้ก็จะขายขวดหนึ่ง เจ็ดบาทแปดบาทแต่ว่ามันเอาน้ำเกลือมาผสมสีขายเป็นน้ำปลาปลอมขวดละหกสลึงสองบาทไงท่านก็ไปจับโรงงานน้ำปลาเข้า สื่อมวลชนเรียกมือปราบ มือปราบน้ำปลา เหมือนกับท่าน รู้สึกจะเป็นท่านอังกูลพลตำรวจตรีอังกูลอาทรประไทยนี่ก็สื่อมวลชนตั้งฉายาให้มือปราบชาละวัน <laughs> เท่หน่อยเว้ยมือปราบชาละวัน อ้าวมันมีลักจระเข้ไง มันมีพวกแก๊งลักจระเข้ที่เขาเลี้ยงตามฟาร์มเนี่ย ลักแม่นลักยันจระเข้นะที่จริงเราเจอจระเข้เราก็กลัวแล้วไอ้พวกนี้ลักจระเข้ แล้วท่านก็ไปจับอันนี้ได้นะครับที่จริงท่านเหมือนเอลวิสเพสซี่ท่านอังกูลอาทรประไทยนะเต้นเอลวิสร้องเพลงเอลวิสเก่งนะแล้วท่านไฮโซจะตาย ไฮโซฮะท่านไฮโซ ไปตั้งฉายาท่านมือปราบชาละวัน เราก็ มัน สื่อมวลชนเขาจะตั้งให้อะ เหมือนกับมือปราบเหยี่ยวดำอย่างเงี้ยท่านบรรดลท่านทัพไพบูลย์เคยเป็นหัวหน้าชุด เป็นหัวหน้าชุด หัวหน้าชุดเหยี่ยวดำสมัยอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ยิงคนร้ายไปเยอะอะไรเยอะ บ้านเมืองมันสงบเขาเลยตั้งฉายามือปราบเหยี่ยวดำ แต่ถ้าผลงาน ผลงานไม่ ไม่เข้าขั้นเขาก็ไม่เรียกนะมือปราบอยู่เฉยๆจะมาอุปโลกตัวเองว่าผมมือปราบ นั่นนี่อะไรไม่ได้อย่างท่านขุนพันธ์ก็มือปราบดาบแดงอย่างเงี้ยนะฮะมาเขาตั้งฉายาให้เราเองครับ คือเขานินทาเราอะพูดง่ายๆเขานินทาเรานะครับนินทาเรานะก็หนูเอาไหมแล้วมือปราบปลาปากกระเป้าอย่างเงี้ยมาท่านก็อยากจะเป็นมือปราบที่มัน ชื่อมันดุดันหน่อยอะไรหน่อย ผมก็เหมือนกัน ตั้งแต่ปีสามหกเขาตั้งฉายาผมมือปราบศยามลเอ๊ะผมไปจับศยามลศยามลไม่ใช่คนร้ายศยามลเป็น ผู้เสียหายเป็นคนถูกฆ่า ถ้าบอกมือปราบ ไอ้จบ อย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนะก็แต่เขาตั้งให้เนี่ยเราไปแก้ไม่ได้เขาจะด่าเราอย่างไงก็สื่อมวลชนไง แต่ตอนเนี้ยผมมาไลฟ์สดได้ด่าผมก็ด่าสวนนะนะ ด่าผมก็ด่าสวนนะ คือมันเป็นวงจรชีวิตอย่างนี้ครับนักข่าวเนี่ยมีอิทธิพลสูง สมัยก่อนเนี่ยเขามีปากกา ปากกาเขาเขียนเนี่ยไปเป็นแสนฉบับล้านฉบับกระจายไปทั่วประเทศ นักข่าวเป็นฐานันดรที่สี่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากหนังสือพิมพ์หลักๆเนี่ย ไทยเล็บดีนิวข่าวสดมติชนสยามโพสต์อะไรเงี้ยพอเขาเขียนเนี่ย เราไม่มีโอกาสไปแก้ตัว ไม่มีโอกาสไปแก้ตัวเพราะนะอำนาจอยู่ที่ปากกาเขา แต่นักข่าวจะกลัวนักเลง <coughs> นักเลงจะกลัวตำรวจ ก็เป็นวงจรกันไปเงี้ยครับพอ นักข่าวก็จะตีตำรวจตำรวจก็จะบอกนักเลงไปตีนักข่าว <laughs> จะตีนักข่าวหรือไปยิงนักข่าวนะครับ ก็ ยันกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับมาแต่ว่าผมอย่างนี้ครับเอากลับไปเรื่องไอ้แป้ง ไอ้ผมผมถือว่าไอ้แป้งเนี่ยที่มันใหญ่ขึ้นมาได้มีอิทธิพลมีบารมีมาได้เนี่ย ความผิดพลาดอยู่ที่ตำรวจนะ อยู่ที่ตำรวจ ตำรวจท้องที่ที่ไปเลี้ยงมันเนี่ย ท่านไม่มีศักยภาพที่จะไปขี่มัน มันง่าย ผมมาอยู่กาญบุรีเนี่ยผมจะคบ มือปืนสักคนหนึ่งหรือนักเลงสักคนบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเด็กกูไอ้เหี้ยนี่ใหญ่กลาง จะเรียกเงินมันไม่ได้มาช่วยคดีได้หรอกมีแต่มันไปรับตังค์ให้เท่านั้นแหละ ไปเคลียร์ให้มันจะยิงใครอะไรใครยังไง มันต้องข่มนักเลงให้อยู่ ไม่รู้นะอย่าไปถือหางมัน นะครับมันจะเป็นคนดีไม่ดีเนี่ยมึงก็อยู่ในกรอบ ของผมเนี่ยผมไม่คบ ผมไม่คบนะครับ มันใหญ่เนี่ย เป็นเพราะท่านไปถือหางมันไง นะครับ แล้วใครจะกล้าเด็กผู้กำกับเด็กผู้การ นะครับ ลองผมถือหางใครสักคนเนี่ย เอาถือหางไอ้อู๊ดอย่างเงี้ยแต่ไม่มีปัญญาไอ้อู๊ดเนี่ยไว้ชงกาแฟผม <laughs> เวลาเข้าป่าไอ้อู๊ดเนี่ยไอ้อู๊ดขุนดงเนี่ยนะ มีหน้าไม่มีหน้าที่หาฟืน มันจะหนาวไงอู๊ดหาฟืนไอ้อู๊ดก็จะหาฟืนมานะครับหาฟืนมาแล้วก็ชงกาแฟ
คุณอาทำหน้าที่อะไรนะคะเข้าป่า
ผมชอบเข้าไปเที่ยวฟังเสียงเสือเสียงสัตว์อะไรมันตื่นเต้นดีรุ่นผมเนี่ยผมไม่นิยมนะไอ้พรานที่ พรานที่ไปแล้วก็เอาสปอตไลท์ส่องแล้วเอาปืนไรเฟิลยิงอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกผู้ชาย มึงเอาเปรียบเขาอะสัตว์มันไม่มีโอกาสทำร้ายมึงอะ มันต้องเดินลงห้วยแกะรอย แล้วก็ดวลกันเวลามันชาร์จมาอย่างเงี้ยมันได้สวนกัน เราจะอย่างนี้เราจะเดินแกะรอยในห้วย เดินแกะรอยในห้วยแต่ผมไม่ไม่ค่อยยิงนะ ชีวิตนี้ยิงสัตว์ไม่กี่ตัว ยิงเพราะตกใจ เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนนี้คือตกใจเวลาไปอย่างเงี้ยเช่นเดินกันไปกลุ่มหนึ่งเวลาแกะรอยแกะรอยกระทิงไปอย่างเงี้ย แล้วมันชาร์จพรวดมาอย่างเงี้ยผมจะถือปืนไรเฟิลนะ พวกพรานลูก ลูกหาบเราที่ไปด้วยกันเขาจะมีแค่ไรเฟิลเบาๆสามสิบศูนย์หก หรือลูกซองอย่างเงี้ยพอเจอปุ้งปุ้งปุ้งเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ ผมถือปืนปลยบแปดแปดไง แปดแปดคือไรเฟิลสามสิบศูนย์หกครับชาร์จทะลุมาถึงผมก็ตุ้ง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 ผมแปดนัดไงยิงไม่แม่นแต่รัวเร็วนะก็สุดอย่างเงี้ย หรือไปยิงหมีครั้งแรกเมื่อตั้งแต่ปีสมัยหนึ่งเจ็ดก็ไปกับเขาไม่ได้ตั้งใจยิงเพราะผมไม่ชอบกินเนื้อสัตว์อยู่แล้ว เนื้อสัตว์พยาธิเยอะแต่ชอบไปเป็นพรานโก้ เป็นพรานโก้นอนในป่า <laughs> ไอ้อุ๊ดนี่ก็ไม่เคยยิงอะไรไหมอุ๊ดชีวิตนี้ไม่เคยยิงอะไรไหมแย้ตัวยังไม่ฆ่าเลยผมสงสารสัตว์นะ สงสารสัตว์ เออไปเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราอย่ามารังแกกัน แต่ถ้ามารังแกกันก็ยิงแม่นทั้งนั้นแหละมาเนี่ย แต่ไม่เคยป่าในเมืองไทยไม่ได้เลย จะไปป่าพม่าผมจะ
เคยเห็นเสือใกล้ๆไหมคะ
ฮะ
เคยเห็นเสือใกล้ๆไหมคะ
เสือใกล้ๆก็ ไม่กี่วานะ ไม่กี่วา
แอบดูเหรอะคะ
ไม่ใช่แอบดูเราขับรถผ่าน ขับรถผ่านมันก็เห็นเสือเนี่ยฉายไฟไปเห็นเสือมันก็กระโดดแวบ แต่เสียงก็เสียงคึ้มมึมอย่างเงี้ย เห็นแต่ประจันหน้ากันยิงเสือนี่ยังไม่เคยนะครับแต่กระทิงเนี่ยเห็นกันก็ ไอ้นายกประสานบ้านเก่าเนี่ยขับรถกำลังจะกลับบ้านกัน ไอ้นายกประสานบอกใครเอาวัวบามันมาปล่อยไว้ตรงนี้ว่าขวางรถงานรถมันกำลังขึ้นเนินเบรกก็ไม่ได้เบรกก็ไม่ได้ เบรกก็ไม่ได้ผม นั่งหลับอยู่ท้ายรถลืมตามาอ้าวไอ้เหี้ยนี่กระทิงโอ้โหตัวเบิ่มเลยมา
เคยเจอพี่ เคยเจอพี่งาทองตัวใกล้ๆไหม
อะไรนะ
พี่งาทอง ที่
ช้างเขาใหญ่นี่ผมไม่กลัว คือผม ผมคงเป็นเหมือนลุงสุทธิมั้ง คือจิตใจผมจะเมตตาเขาอะ ช้าง ช้างที่ ไอ้แก่งกระจานป่าละอูอะไรเนี่ยผมก็ไม่กลัวนะ มาไอ้ทั้งงาทองทั้งไอ้ด้วนทั้งไอ้เดี่ยวหลับทั้งไอ้โยโย่อะไรเงี้ยถ้าเจอเนี่ย
เดี่ยวเรา
ผมเกิดความรู้สึกเหมือนกับ ผมเจอลูกๆหลานๆน่ะ เดี่ยวไม่เอานะ เที่ยวที่แล้วก็ไปเกเรก็คุยไปเรื่อยเหมือนคนบ้าไปเกเรไปเหยียบลุงเขาตายเลยต้องปิดลานผากล้วยไม้ไปเนี่ย
อ๋อใช่
อย่ามาอย่างนี้นะพ่อไม่เอานะพ่อจะมาถือศีล นะ
ก็หนี
เดี๋ยวเจริญภาวนาคือเดี๋ยวเขาก็เดินเรียบไป เจ้าเดี่ยวเจอเรื่อยไอ้ที่ไปเหยียบลุงอะไรอายุแปดสิบตายอ่ะ
อะไรได้
ไม่แม่นั่น
นี่
ไม่ใช่เดี่ยวละไอ้ด้วน
ดวนวนาลี
ไอ้ด้วนไอ้ด้วนมั้งไปเหยียบเขาตายอ่ะแต่ไอ้เดี่ยวหลับนี่มาไม่มีอะไรฮะไปกินหลังห้องส้วมนะดึงมาเนี่ยไอ้เดี่ยวไม่เอาแต่มีไปแทงเอางาไปแทงเขาเหมือนกันไปแทงรถตู้เขาทะลุนะฮะ
แทงรถ
ส่วนงาทองกับไอ้โยโย่นี่มันหึงตัวเมียกันแย่งตัวเมียมันเป็นธรรมชาติเนี่ย
งาทองไม่มีงาแล้ว
ไม่มีงาแล้ว
หายไปสองข้าง
ครับ ก็เจอเรื่อย มาแต่ว่าเราต้องรู้ธรรมชาติของสัตว์ด้วยท่านต้องเป็นด้วยว่าอาการอย่างนี้มันจะชาร์จอาการอย่างเงี้ยจะ มันมันจะ อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีต้องรู้ธรรมชาติของสัตว์ด้วยผมรู้ธรรมชาติของสัตว์ไงนะมา บางทีเขาขู่ทำท่าจะวิ่งมากระแทกรถเรายานะ <laughs> ไม่เล่นกับมึงนะมาอย่างเงี้ย เหมือนพูดกับช้างรู้เรื่องอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยออสไปกับ นะใช่ไหมที่ป่ายางยี่สิบต้นน่ะ
ใช่ครับ
ช้างเต็มเลย อุทยานแห่งชาติกุยบุรีอ่ะ ครับช้างป่าเต็มเลยเมื่อก่อนยังไม่ตั้งอุทยานแห่งชาติกุยบุรีผมไปเป็นสารวัตรไง และคนมันชอบไปล่าช้างเอางาไงผมก็ไปกับลูกน้องกันสิบกว่าคนเนี่ยชุดขุนดงผมเนี่ยเข้าไปผูกเปเพื่อจะดักจับพวกพรานล่าสัตว์เนี่ยมันก็มาแว่นแว่นมาเนี่ยเราก็บอกไม่เอานะผมมาคุ้มครองคุณนะ จะมารังแกกันอย่างนั้นเดี๋ยวกูหนีกลับไปนอนบ้านปล่อยให้เขามายิงมึงละก็พูดอย่างเงี้ยนะฮะก็พูดไปมันจะฟังรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้ ก็ จ่าตังเนี่ยพ่อไอ้ผู้กำกับเนี่ยนะ กลัวหน้าดูเลยกลัวช้างหน้าดูเลยบอกไม่ต้องกลัวยิ่งกลัวเนี่ยเหมือนกับเรา สื่อสารไปเขาช้างถ้าไม่ตกมันเนี่ยเหมือนคุยรู้เรื่อง เหมือนคุยรู้เรื่องแต่ถ้าตกมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหมือนกันต้องดูน้ำตรงหูมันเนี่ย ถ้ามีน้ำเยิ้มๆไหลๆมาเงี้ยคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วทางคนคนเดินทางช้างช้างเดินเนี่ยมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตกมันเนี่ยผมว่าเขาแสนรู้นะ ก็ผมก็ไปนอนประจำเลยป่ายางที่สิบต้นหมาในกระทิงเสือ
มันได้
เก้งกวางโอ้หมาในนี่เยอะแยะ หมาในเนี่ยเยอะแยะ
มาไหน
เยอะเลยหมาในหมาจิ้งจอกหมาในหมาจิ้งจอกนะครับกระทิงเยอะเดี๋ยวนี้เป็นอุทยานกลายเป็นซาฟารีประเทศไทยไปแล้วนะครับแต่ใครไปตัดไม้นะ ช้างรื้อกระท่อมหมดเลย กระทะหม้อฝังดินเนี่ยเขายังไปขุดเลยเอามากระทืบแหลกลานหมดเลยพังกระท่อมหมดเลยแต่ของเราพวกเรา เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนเขารู้เขาไม่ทำอ่ะแต่ก็ต้องแต่งตัวให้เป็นเจ้าหน้าที่นะถ้าแต่งตัวแบบชาวบ้านเนี่ยก็ไล่ก็ไล่เหยียบเหมือนกันนะนะฮะมา ผมไม่ค่อยกลัวช้างนะ มา จากใจนะไม่ค่อยกลัวช้างมา แต่งูนี่ไม่ค่อยไว้ใจ
กันมีวิธีกันงูไหมคะเวลาเข้า
ผมอะยิงตายห่าหมด งู คือ มัน งูนี่ตกใจเจอจงอางเนี่ยเจอจงอางในไร่เนี่ยยิงหมด จับไม่เป็นไง ฟู่ฟู่ขึ้นก็ตบตบตบใส่เข้าไป ลุงโจก็ยิงไหมมา คือเมื่อก่อนจงอางเยอะนะ ผมมองแต่งูเหลือมไม่ทำ งูจงอาง ในไร่นี่ไม่มีเหลือไม่ต้องกลัวทั้งจงอางงูเหลือมมันจับแดกกันหมด มาเนี่ยมันกินหมดนะ คนงานกินหมด
อึ้งเหรอ
งูงูนี่ผมจับจับไม่เป็นไง
เวลาไปนอนเต็นท์เอาอะไรโรยอะไล่พวกมดพวกแมลง
ใบก้อน
เหม็นอ่ะ
ไอ้พวกที่จะไปนอนเต็นท์แคมปิ้งเนี่ยนะ ท่านไม่ต้องไปเอาปูนขาวโรยอะไรโรยมันรุ่นใหม่แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อไบก้อนไปกระป๋องหนึ่งจะลงตรงไหนก็ไบก้อนฉีดไล่เข้าไป
หรือว่าแป้งตางู
แล้วก็ไม่ต้องแป้งตางูกดแม่นไบก้อนไปเลยมาเนี่ยนะแล้วก็ฉีดเป็นวงอ่ะมดเดินมาเนี่ยมาเจอวงไบก้อนนี่ก็นั่นแต่ว่าไอ้กลิ่นที่นอนเนี่ยนะมันอาจจะพาเราตายไปด้วยเนี่ยมาเนี่ย แต่ว่า ต้องระวังเรื่องมด มดแมลงเงี้ยมาแป้งเปิ้งอะไรมันไม่ค่อยได้ผลแล้วครับมาเนี่ย
แป้งตางู
คนบอกเอามะนาวไปเนี่ยกันงูได้เพราะเห็นมันเลื้อยผ่านมะนาว